สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับวันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงทีมสายหมัดบ้างนะครับเอาพี่หมีครับมีคน พี่หมีพูดถึงทีมสายหมัดบ้างครับโอ้โหผมรอเล่นสายหมัดอยู่เพราะว่าผมชอบความว่องไวนะครับมันเกิดอะไรขึ้นทำไมตอนนี้สายหมัดถึงไม่มีตัว limited เลยนะครับอ่ะเราเดี๋ยวขออนุญาตพูดให้ฟังครับตอนนี้แต่ละสายเนี่ยมันก็จะมีอย่างละ2ใช่ไหมสายฟาดฟันก็จะมีส่วนซาราคิกับอิจิโกะบางไคนะครับ นี่
天鎖斬月。
ถ้าเราไปดูในสายทะลวงก็จะเป็นในส่วนพี่งินนะครับแล้วก็น้องเนลที่จะมาตอนนี้นะ
僕は真相。この回のルールは知ってる？
วันที่ 20นี้นะครับต่อไปเป็นในส่วนสายวิญญาณก็จะเป็นในส่วนไอเซนโซซุเกะกับเจ้าโทชิโร่นะครับซึ่งตอนนี้ทุกสายมา2แล้วแต่คำถามสายหมัดเกิดอะไรขึ้นครับทำไมมันไม่มีตัวแบกเลยมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่หมีโอ้โหผมนี่แบบ เอาตัดสายหมัดออกไปเลยดีกว่าไหมเดี๋ยวขออนุญาตดู tier ต่างๆนะครับตอนนี้ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วน tier นะครับก็จะเป็นในส่วนซาราคิเคบาจิกับทิงินก็จะเป็น SS นะครับแต่ถ้าเรามาดูในส่วนสายหมัดโยริจิที่ซึ่งเป็น damage ของสายหมัดก็จะอยู่ในส่วนโอ้โห rank B นะครับอันดับ tier ทีม2 rank B นะ <laughs> พี่หมาโทมุระก็อยู่ rank B เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของน้องเนมที่ buff หมัดก็อยู่ใน rank B เพราะนั้นตอนนี้สายหมัดไม่เกิดเลยจริงๆนะเราเล่นลำบากมากนะครับโยริจิถึงจะมีปรับ buff มาแล้วแต่ก็มันก็ไม่เก่งอ่ะมันต้องปรับหนักกว่านี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนว่าสายหมัดตอนนี้จะมีตัวอะไรแบกในอนาคตที่จะเข้าบ้างนะครับนี่1พี่กิมจอนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสายโจมตีที่แรงสุดของหมัดก็มันมีตัวเดียวอ่ะ <laughs> ที่เป็น limited นะครับต่อไปในส่วนตัวที่2คือมายุริคุงนั่นเองซึ่งมายุริจะเป็นสาย sup นะอันนี้เราพูดถึงอ้างอิงจาก leak ที่หลุดออกมาถ้าเกิดเขาไม่เปลี่ยนนะ แล้วสายหมัดมีตัวใครบ้างครับนี่ครับน้องซุยฟงโอ้โหซุยฟงเป็นสายยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็กิมจอก็ เป็นส่วนสายหมัด แล้วก็ถ้าเกิดสมมติมายูริก็จะเป็นในส่วนสาย ซับนะครับของสายหมัดนะครับ ซุยฟงต้องถามเลย พี่โยรุจิตกลงตอนนี้สายหมัดเราจะทำยังไงดีคะเราไม่มีตัวเล่นเลยโอ้โหก็เรียบร้อยเลยครับมันก็ไม่มีตัวเล่นจริงๆอะแหละ ก็แค่อยากจะถามว่าตอนนี้สายหมัดตอนนี้มีใครรอเล่นอยู่บ้างไหมถ้าเกิดมาหมีก็เปิดทุกตัวอยู่แล้วอ่ะแต่หมีเปิดแค่40เอามารีวิวช่วยเหลือผู้เล่นนะครับประมาณนี้มีใครรอสายหมัดไว้ก็ไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันหน่อยเร็วอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเผื่อใครเล่นเผื่อนะใครจะเล่นหมัดตอนนี้ก็สามารถใส่ของตามนี้ได้นะครับพี่หมาซาจินห้องเอ้ยไม่ใช่ละ อ่ะตามประทับนะครับ เผื่อใครจะไปเล่นก็สามารถเล่นได้แต่หมีไม่ได้ทำ6ดาวนะเพราะว่าสายหมัดมันใช้น้อยจริงๆนะต่อไปในส่วนโยโรจิซัง สายอันนี้ใส่ต่อยนะครับ damage คีแล้วก็พลังโจมตี Option ที่ถูกของออฟรองของโยโรอิจิกับน้องหมาก็คืออัตรา critical damage critical โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีชาร์จใช้เหมือนกันเลยทั้ง2ตัวนะครับ ส่วนตัว sup ก็คือน้องเนมแต่ว่าไม่แนะนำน้องเนมนะ เพราะว่าน้องเนม buff ค่อนข้างยากไม่ค่อย work ครับ ถึงน้องเนมจะเซ็กซี่แค่ไหนก็แล้วแต่ เพราะนั้นแล้วก็เราก็เอาไปปั้นใครครับโยไอ้นี่ครับอุราฮาระเคสึเกะอีกแล้วอุราฮาระ รับจบในตัวเดียวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ ถ้าเกิดสมมติเรียงอันดับตัวจะเข้าใช่ปะอันนี้ความส่วนตัวหมีนะคือกิมชอสายโจมตีเข้าก่อน แล้วตัวต่อไปก็น่าจะเป็นซุยฟงแล้วก็มายุริแต่มายุริกับซุยฟงเนี่ยใครจะเข้าก่อนก็แล้วแต่แต่ว่า ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมาเรียงสายหมัดเข้า3นะเป็น จะเป็นในส่วนตัวแรกคือกิมจอแล้วคงสลับเข้าไปสายฟันเหมือนเดิมหรือว่าสายวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยกลับมานะครับนานๆทีแวะเวียนอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเล่นให้ดูแล้วกันสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวผมโอ้อยากเล่นทีมหมัดครับพี่บีสนุกมากเลยอ่ะเดี๋ยวมีไปเล่นให้ดูนะ เผื่อใครจะมาเล่นปั้นตัวตอนนี้ก็สามารถทำได้ครับแต่ถามว่าเก่งไหมก็ไม่นะ คือมีลอง damage แล้วยังไงก็ไม่เก่งครับอ่ะเดี๋ยวลอง60วิ ถ้าเกิดเทพเคมบาจินะ60วิทีมฟาดฟันน่ะมีได้อยู่ประมาณ70ล้าน แล้วสายหมัดแม่งคือ damage หลักมันเบาครับต้องรอกิมจอเข้าถ้าเกิดกิมจอเข้าหมีว่าแรงอยู่
すごいじゃん。
เนี่ยโยริจิอ่ะข้อดีของทีมหมัดนะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเห็นไหมทีมหมัดข้อดีก็คืออะไรมีการโจมตีที่รวดเร็วมากครับยกเว้นพี่หมาช้าแต่พี่หมาฮุกแรงอยู่นะ ยูเกโรไซ แล้วก็ทุบเลยครับกด skill ฟาด3ทีเสร็จแล้วก็ทุบต่อเลย
さてと。
อ่ะโยริจิยาวเลยครับชุบ ข้อดีของทีมหมัดเลยก็คือ damage การโจมตีธรรมดาจะมีการหลบไปในตัวนะครับก็คือมันเป็นการโจมตีที่รวดเร็วสุดในเกมนี้แล้วแต่อย่างที่หมีบอกเลยก็คือว่าอะไรครับ มันช้ามากเอ้ยไม่ใช่ damage มันเบามากครับเนี่ยเห็นไหมการโจมตีรวดเร็วก็จริงแต่ damage เบามากนี่ขนาดหมีว่าของหมีก็ใช้ได้อยู่แล้วนะมันก็ยังไม่ไหวเลยอะ ดูดิ เนี่ยแต่ข้อดีก็คือเห็นไหมถ้าเกิดสมมติศัตรูโจมตีมาเนี่ยจะตีเราแทบไม่ค่อยโดนเลยครับนั่นก็คือโคตรเจ๋งเลยในเรื่องนี้นะ แต่ damage ยังไม่ได้จริงๆนะหมีพยายามแล้วเนี่ย ยา พี่มาขอสับโอ้โห ultimate สุดเท่สุด cool แต่มันอะไรวะเบาชิบหายเลย อึ๊บอึ๊บโอเคอ่ะแล้วก็โยริจิอีกทียาวเลยครับ damage มันก็จะเบาๆอย่างที่เห็นนั่นแหละซุยโค ชีดโอ้ได้แค่นี้นะมันเบาจริงๆครับไม่ว่าจะสรรหาคำพูดยังไงมันก็เบาจริงๆ
すごいじゃん。
คือเหยียบหัวครับ
さて、反撃といこうかの。
เออ โอ้โห damage นี่เต็มที่ของชีวิตแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวดูโรจิดีกว่าครับ พุ่งหัวชน เออ ยังทัน 240,000 damage เบามาก ได้13 ล้าน อันนี้บอกเลยนะ เบาที่สุดในบรรดาสายที่มีรีวิวเลย ก็คือจะบอกว่า ตัวโยริจิมันเบาจริงๆถึงจะมีการปรับแล้วก็ยังไม่ไหวอยู่ดีครับ แต่ว่าข้อดีของสายหมัดอันเนี้ยยืนยันได้เลยก็คืออะไรครับ การโจมตีที่พิวมากเนี่ยนะ เนี่ยเพื่อนต่อยมากมันจะมีการหลบอัตโนมัติภายในตัวอยู่แล้ว ก็คือจริงๆแล้วสายหมัดเนี่ยเราแทบไม่ต้องหลบบอสเลยครับ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือยังขาดในเรื่อง damage อยู่นะ โยริเจ้ากูหัววงโลกแล้วกูไม่อยากอยู่แล้วอย่า อ่ะก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ยังมีใครรอสายหมัดที่จะเล่นอยู่อีกไหม ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันหน่อย มีใครรอกิมจอบ้างไหมเร็ว มีใครรอมายูริบ้างไหม <laughs> มายูริบอกกูแม่งเกมกู มายูริบอกกูจะมาปีไหนวะเนี่ย อ่ะแล้วก็ซุยฟงมีใครรอบ้างไหมก็มาบอกกันหน่อยเร็วในส่วนเตียวหมีเข้าก็หมีก็รีวิวทุกตัว เพราะว่าหมีก็ทำงานนะครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบ ก่อนจะเล่นตัวเล่นอะไรแบบนี้ก็ลองดูก่อนว่ามันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเกมนี้ว่าจะเปิดทีนี่มันก็ใช้งบเยอะนะ มันไม่ได้แบบงบน้อยๆนะครับ เออ พี่หมา พี่หมาไม่ยอมแล้วหมากูขอบูแล้ว อ้าวโห อ้าวเฮ้ยหมาตีมันกูซับแล้ว อ่ะโอเคนะครับ ก็อยากรู้ว่าทีมหมัดตอนนี้มีใครรอเล่นอยู่ไหม มีใครรอเปิดซุยฟงกิมจอหรือว่ามายุริก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยเร็ว อ่ะแล้วเจอกันนะครับโมยุริ